ที่บ้านเลขที่ 37 หมู่ที่ 8 บ้านนากุงใต้ ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ นายสันติ จตุพันธ์ นายอำเภอยางตลาด เป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ โดยมีนายดานุพงษ์ ภูตรี นายกเทศมนตรีตำบลเขาพระนอน นายวัฒนาแสนตรี กำนันตำบลเขาพระนอน พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการ ผู้นำชุมชน ชาวบ้าน อสม.ร่วมพิธี ทุกคนที่ร่วมพิธีต่างปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด ทั้งจำกัดจำนวนคน ตรวจวัดอุณหภูมิ รักษาระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย 100% นายสันติ จตุพันธ์ นายอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า ตามที่ทางเทศบาลตำบลเขาพระนอน ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้าน และอสม.ได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อดำเนินการก่อสร้างที่พักอาศัยให้กับครอบครัวผู้ยากไร้ โดยเฉพาะครอบครัวผู้ที่หายป่วยจากการติดเชื้อโควิด -19 นั้น เป็นการช่วยเหลือแบ่งปัน เอื้ออาทรให้แก่กันและกัน ตามแนวทางโครงการกาฬสินธุ์ Happiness Model คนกาฬสินธุ์ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังของผู้ว่าราชการจังหวัด ทั้งนี้เพื่อเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน โดยสร้างบ้านได้อยู่อาศัย และสร้างขวัญกำลังใจ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้ยากไร้ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้านนายวัฒนาแสนตรีกำนันตำบลเขาพระนอนกล่าวว่า บ้านที่ทำพิธีมอบในวันนี้เป็นครอบครัวของนายถวันสมคะเน อายุ 60 ปี และสมาชิกในครอบครัวรวม 6 คน เดิมไปทำงานในพื้นที่จังหวัดเสี่ยงและติดเชื้อโควิด -19 จึงขอเดินทางกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม สวนธรรมโชติปัญญาราม วันที่ 27 กรกฎาคม 2564 จนกระทั่งหายดี แต่ครอบครัวนายถวันไม่มีที่อยู่อาศัย จึงได้ประสานกับทางเทศบาลตำบลเขาพระนอน และผู้ใหญ่ในหมู่บ้านทุกคนในตำบลเขาพระนอน หาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้ ขณะที่นายดานุพงษ์ภูตรีนายกเทศมนตรีตำบลเขาพระนอนกล่าวว่าทางนี้ได้ร่วมกับพระครูปริยัติธรรมนุโยก เจ้าอาวาสวัดวารีราชหนองกุง กำนันผู้ใหญ่บ้านและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพุทธรักษาพร้อมชาวบ้านอสม.มีมติร่วมแรงร่วมใจการบริจาคเงินก่อสร้างบ้านให้ครอบครัวนายถวันซึ่งใช้พื้นที่ของญาตินายถวันโดยเป็นบ้านชั้นเดียวพร้อมติดตั้งระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้ารวมยอดบริจาค 35,000 บาทเริ่มก่อสร้างวันที่ 26 สิงหาคม 2564 แล้วเสร็จวันที่ 17 กันยายน 2564 กำหนดพิธีส่งมอบบ้านในวันนี้